เป็นแสงสีทองขึ้นรุ่งอรุณเห็นบ่ นี่รุ่งอรุณเช้าวันใหม่เออไพ่สิบเอ่อดาบปักหลังก็บ่แม่นมีเลือดเห็นบ่บ่มีเลือด อาจสิมีความเข้าใจผิด สักอย่างบ่ว่าสิเป็นคนรักหรือในสายงานก็ได้เออเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปก็เป็นการเริ่มต้นเอ่อเริ่มต้นอิหยังใหม่ๆในสายงานของเจ้าบ่ว่าสิเป็นความรัก การงานการเงินก็ดีนะจ้ะเนาะ อย่าไปคิดอิหยังหลายไพ่สิบดาบขึ้นบ่แม่นว่าบ่ดีดีเด้อจ้าเด้อ ดีไพ่สิบดาบขึ้นกันเลย เห็นบ่ช่วงนี้ให้หันมาปฏิบัตินี่เด้อจ้าเด้อไพ่ฤาษีขึ้น ผู้ใดที่ห่างหายจากการปฏิบัติ ให้อ่าหันมาปฏิบัตินำให้หันมาปฏิบัตินำเด้อจ้าเด้อ เจ้ามีปู่ฤาษีคอยคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองเนาะจ้าเนาะบ่ว่าสิเป็นเอ่อ Wheel of Fortune ก็ได้เห็นบ่รอบนอกอือรอบนอกเห็นบ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเจ้าอ่าอันนี้ก็ The Magician ก็ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือกัน คอยคุ้มครอง เห็นบ่อืมหันมาปฏิบัตินี่เด้อจ้าเด้อไพ่ฤาษีขึ้นก็หมายถึงว่างาน อาจสิเป็นบางคนที่หยุดชะงักก็ได้ ในสายงานช่วงนี้คันหยุดชะงักก็หันมาปฏิบัติก่อนก็ได้เด้อจ้าเด้ออย่าไปคิดอิหยังหลายเดี๋ยวก็มีงานเฮ็ดเพราะว่าไพ่ฤาษีขึ้นก็อาจสิหยุดพัก อาจสินิ่งๆอยู่งานเนาะจ้าเนาะอ่าไพ่สิบอ่าดาบ